เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูเหตุระทึกกันหน่อยครับ อันนี้นะครับหิวเหล้านะครับ จนกระทั่งไม่กลัวตายกับหนุ่มใหญ่ครับที่เมาหนักเลยทีเดียว แล้วก็มีการโวยวายว่าไฟแช็กเนี่ยมันหาย แล้วก็ทะเลาะกับญาตินะครับ ก็เกิดอาการน้อยใจครับ วิ่งไปปีนเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ นานนับชั่วโมงเลยทีเดียว ไม่ยอมลงมาครับ จนกระทั่งตำรวจเนี่ยเข้ามาเกลี้ยกล่อมนะครับ บอกว่าจะซื้อเหล้าขวดใหญ่ให้ นี่ต้องบอกว่ารีบปีนลงมาอย่างไวเลยทีเดียวครับ เอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับ เมื่อช่วงเย็นของวานนี้นะครับ เจ้าหน้าที่กู้ชีพนะครับของอบต.มิตรภาพครับ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.สีคิ้วเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีบุคคลเมาสุรานะครับ และทำการปีนเสาไฟฟ้าแรงสูงที่บริเวณบ้านหนองจอกนะครับ ในตำบลมิตรภาพอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา หลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่จึงได้รีบรุดไปทำการตรวจสอบณจุดเกิดเหตุเนี่ยพบว่ามีชายหนึ่งคนครับ ทราบชื่อต่อมาก็คือนายเสน่ห์อายุ 52 ปี ซึ่งอยู่ยอดนะครับของเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ จากการสอบถามนางสมภาสนะครับอายุ 52 ปี ซึ่งเป็นภรรยาของนายเสน่ห์ได้บอกว่าอย่างนี้ครับว่าตอนแรกนายเสน่ห์เนี่ยได้มีการนั่งดื่มสุรานะครับอยู่ภายในบ้านนะครับ หลังจากกับญาติๆนะครับ จนกระทั่งสักพักหนึ่งเนี่ยแม่ก็เริ่มเมานะครับ แล้วก็เริ่มมีปากเสียงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องไฟแช็กเนี่ยมันหายนะครับ จึงได้ไปหยิบเอาไฟแช็กของญาติเนี่ยมาแทนนะครับ แม่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าใครเนี่ยเอาไปนะครับ หลังจากนั้นก็มีปากมีเสียงแล้วก็ถกเถียงกันจนญาติเนี่ยต้องทำการห้ามนะครับ แต่ก็ตักเตือนให้หยุดครับ แต่ว่านายเสน่ห์นะครับด้วยอาการเนี่ยมึนเมาหนักเลยทีเดียว แล้วก็คิดว่าแม่เกิดจากอาการน้อยใจ แล้วก็มองเห็นนะครับว่าบนเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับแม่ไม่นานนายเสน่ห์ก็วิ่งแล้วก็ทำการปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ทางญาติก็วิ่งไปเพื่อจะการห้าม แต่ว่าไม่ทันครับ จนกระทั่งนายเสน่ห์เนี่ยปีนขึ้นไปถึงโอ้โหบริเวณเกือบจะถึงยอดเลยนะครับ ซึ่งทางกู้ภัยนะครับ ก็ในพื้นที่ก็ได้เข้าทำการช่วยเหลือนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามเกลี้ยกล่อมนะครับ ให้ลงมาจากเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ แต่ว่าแม่เกรงว่าอาจจะเกิดได้รับอันตรายนั่นเองนะครับ แต่ว่านายเสน่ห์ครับโวยวายอยู่ตลอดเวลา และก็ไม่ยอมที่จะลงจากเสาไฟฟ้านะครับ ด้านนายสุภชัยนะครับ เหลืองจำนึกนะครับนายกครับของอบต.มิตรภาพเนี่ยได้มีการประสานนะครับกับผู้ที่ชำนาญการในการช่วยเหลือครับแม่ต่อมาครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็เลยออกอุบายในการเกลี้ยกล่อมนะครับ ด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อเหล้าให้1ขวดใหญ่ ๆ เลยทีเดียวแม่เมื่อนายเสน่ห์ได้ยินอย่างนั้นนะครับแม่ก็เริ่มนะครับมีท่าทีที่อ่อนลงพร้อมกับนะครับอยู่บนนั้นน่ะนานกว่าชั่วโมงเศษๆนะครับ จนกระทั่งสุดท้ายปีนลงมาแบบไม่คิดชีวิตครับ เพราะว่าอยากจะกินเหล้านั่นเองครับ ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ผู้ก่อเหตุนี่เป็นอะไรกับเรา
สามีฉันนี่แหละ
เป็นสามีเนาะแกอายุเท่าไหร่
จ้ะ 52 ปีนี่แหละ
อาการแกเป็นยังไงก่อนจะปีนขึ้น
หมอก็กินเหล้าไปสองก้งแต่หมอเครียดว่าเขามาชี้หน้าหมอ
อ่า
ไอ้นายมันเมาคือกัน
อ่า
เล็บมันว่าตอนนี้เอาเล็บไฟแช็กมันแค่นั้นแหละ
อืม
มันเลยเครียดเขาเข้าใจไหม
อ๋อ ครับ
น้อยใจ
โอ้เป็นอาการน้อยใจเนาะบวกกับอาการเมาด้วยใช่ไหม
จ้า เออจ้า
อืม
มันตึงนั่นแหละ
อ๋อ
ฉันดึงไว้แล้วลูกบอกว่าทำไมไม่ดึงพ่อไว้ฉันดึงแล้วมันสลัดฉันออกฉันล้มมันเลยเดินมาขึ้นนี่น่ะ
อ๋อ ครับคนแถวเนี้ยเนาะ
จ้ากับแถวนี้แหละไอ้คนที่ว่า
อืม
มันเมาคือกันไอ้นั่นมันก็เมามันหาว่าพี่เนียไปเช็คมันไอ้นายนั่นน่ะ
ครับ อืม
ว่า พบ เห็น บุคคล ปีนขึ้นเสาไฟฟ้าแรงสูงของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ครับทราบชื่อว่านายเสน่ห์งามกลาง ซึ่งก็ได้พยายามเกลี้ยกล่อมให้ลงมาแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ แล้วก็ทาง ผมเองนะครับได้ประสานไปที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแจ้งให้การไฟฟ้า เจ้าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยทราบเพื่อที่จะได้ทราบพิกัดแล้วก็ได้มาลงพื้นที่เพื่อที่จะหาทางช่วยเหลือนำ ผู้ที่ปีนขึ้นบนเสาไฟฟ้าเนี่ยได้ลงมาอย่างปลอดภัยนะครับ
ครับช่วงนี้เราประสานหน่วยไหนมาช่วยบ้างครับ
เจ้าที่ตำรวจนะครับสภ.สีคิ้ว
การฟ้าใส่
ก็ทางกู้ชีพของอบต.มิตรภาพเรา
สภาพผู้ก่อเหตุตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ดูแล้วมองลักษณะเหมือนเอนตัวนอน
ครับ
จนอยู่ตรงปลายสุดของ เสาไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นะครับ ได้แจ้งไปที่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้ทราบแล้วนะครับว่า
ตอนนี้ประสานหน่วยงานอยู่เนาะ
มี ประสานอยู่แล้วก็ส่งพิกัดให้ทางเจ้าที่การไฟฟ้าฝ่าย
ครับ